แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตข่าวดีจากประกันสังคม ข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่สนใจโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนนะคะ ยื่นขอรับรหัสรอบเพิ่มเติม แปด พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงาน ได้แจ้งผลการดำเนินโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนนะคะ ว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยื่นขอสินเชื่อแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบห้า ล้านบาทล่าสุด สำนักงานประกันสังคมได้ร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนที่สนใจ ขอรับรหัสเข้าร่วมโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ประกันตนเพิ่มเติมได้แล้วนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอส บี All Gen นะคะ ตั้งแต่ แปด พฤษภาคมที่จะถึงนี้เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา พร้อมขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของสำนักงานประกันสังคม เพื่อประกอบการยื่นกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ และสามารถทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เปิดเผยว่าการขยายระยะเวลาขอรับรหัสเข้าร่วม โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน ให้สิทธิ์กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน สามารถใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัย หรือรีไฟแนนซ์ รวมถึงลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัย ในบัญชีเงินกู้ที่กู้อยู่กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีที่ หนึ่งถึงห้า จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ โดยได้นำขั้นตอนให้กับผู้ประกันตนสามารถดาวน์โหลดโมบายแอป จี เอช บี All Gen และเพิ่มเพื่อนเพื่อสมัคร ไลน์ จี เอส บี Buddy เพื่อขอรหัสเข้าร่วมโครงการผ่านแอป จี เอส บี All และรับรหัสเข้าร่วมโครงการผ่าน จี เอส บี Buddy นะคะ เพื่อตรวจสอบกำหนดระยะเวลายื่นกู้ตามรหัสของท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของทุกเดือน ทั้งนี้นะคะ ผู้ประกันตนสามารถขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม และเอกสารส่วนตัวประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะคะ เอกสารแสดงรายได้ และเอกสารแสดงหลักประกันที่อยู่อาศัยที่จดจำนองกับธนาคาร ยื่นกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ทุกสาขาทั่วไทย และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาที่ท่านสะดวกนะคะ หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ติดต่อสอบถาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง